ผม mark ไว้ให้แล้วนะไอ้พวกที่เป็น golem หรือว่าเป็น
มีว่ะ
ตอนนี้เมาส์แล้วนะครับ
โกเลมเท้าเทนา
8ดิสนะ
ระวังนะ
ชิว
ฮะ
8ดิสครับชิว
มีแบทเทิลเมาส์ด้วยนะ
โอ้8ดิสเลยไปมั้งอีเนี่ยเอง
ต้องมีแบทเทิลเมาส์อีก
คุณเอกเดี๋ยวบอลเกิดนะ เห็นปะ
รอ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 รับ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 
นี่
มา
สวีนะสเวสเวสเวสใน5 4 3 รอรอรอฮิวก่อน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 
รับหน่อย ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตายเราไม่เสียใครเราไม่เสียใคร
รอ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 
มีอัพต่อยสวนได้
รอรอรอ10 วิ10 วิ10 วิเคลียร์เคลียร์ QW แบบ QW แบบลุกเซาไว้ลุกเซาเวสไว้ ลุกเซาเวสไว้5 วิ5 วิ5 วิ 5 วิ5 วิรอนะมันมีหมัดเร็วนะลุกเซาอีทไว้เซาอีทใน5 4 3 2 1ลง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  รอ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 โฮไว้ให้ได้โฮไว้ให้ได้โฮไว้ให้ได้รอรับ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  รับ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  สวยสวยสวย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วพี่ไม่มี
ฮิวอัพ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 
ไม่มีอะไรแล้วนะ
ฮิวอัพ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  ได้แล้วบอกได้แล้วบอกเดินมา walk มา walk มา walk มา
เจ็ดแม่7ดิส8ดิส
walk มา walk มาได้แล้วบอก
ยัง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 
ตอนนี้
พร้อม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 
ไม่เอาไม่เอากลับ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 
หลบแป๊บนึงดีแทงค้างนะค้างแบบค้างเลย
กลับมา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 เข้าเอาโพสเข้าเอาโพส
ไอ้เหี้ยแล้วโพสไม่ใช่ของเราคุณเอก
เคลียร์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  รอลูกเซาอีทไว้นะเซาอีทใน5 4 3 2 1ลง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  รอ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 
เดี๋ยวมารับหน่อยเดี๋ยวมารับหน่อยเดี๋ยวมารับหน่อย
รอยัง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 
จะรอกดยาร
อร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 อ space ไว้ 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 space ไว้ระวังดู mark ไว้ดู mark ไว้ space ไว้
พร้อม
ได้แล้วบอกได้แล้วบอก
ว่าได้
พร้อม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 
รอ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 ลูกเสาไว้ลูกเสาลูกเสาอีทไว้รอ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 เดิน walk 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 west มาก่อน walk west มาก่อนลูก west นะ west ใน5 4 3 2 1ลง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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สวย
แจ็คมันติดอยู่เซาอีทนะ
walk มา walk มา walk มา west space ไว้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  regroup ตรง west heal heal up heal up อยู่ heal up อยู่ heal up ในจูในจูรอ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  space ไว้ space ไว้ space ไว้ walk west มา walk west มา walk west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  มา สวยอยู่ดีได้ รอรอรอได้แล้วบอกได้แล้วบอก
พร้อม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 เรียบพร้อม
ลูกเสาอีเสาเวสใน5 4 3 2 1ลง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  กลับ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 ขึ้นไปกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปรอรับหน่อยรับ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 สวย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 
รับแล้วรับแล้ว
QW QW แบบ heal heal up เพื่อนก่อน heal up เพื่อนก่อน รอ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  รอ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  เคลียร์บอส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  TW TW บอส
ตีตี
ใครตายเกียร์มาได้ป่ะพี่อยู่ดิไอ้พี่ต๊อบ
มันชนกับแบ็คบัณฑิตอยู่นะ
เอาวอล์ก วอล์กไอ้วอล์กเซาเวสมาพี่เซาอีทมาเซาอีทมาก่อนเซาอีทมาก่อนเซาอีทมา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 
นะ
เออน็อตน็อตอ่ะวอล์กเซาอีทแล้วเดินขึ้นน็อตมาจ่ายรองเท้าจ่ายมาจ่ายมาจ่ายมา เดินขึ้นน็อต
ช้อนหลังมันได้นะไปนอตเวสช้อนหลังมันนะ
วอล์กมาวอล์กมา
แม่เท่เหลือเกิน
วอล์กมาพี่ตามมาเรื่อยๆ วอล์กมาอีกวอล์กมาอีก วอล์กมาวอล์กมาวอล์กมา วอล์กอีทมาอีทมาอีทยาวอีทยาวอีทตรงอีทตรงรอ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 รับรอรับก่อน วอล์กอีทมา
เวทเวทเวท
เวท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 รับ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 
รับอยู่รับอยู่
รับรับรับเดินเวทมาเดินเวทมาเวทมายาวๆเวทมายาวได้แล้วบอกได้แล้วบอก
พร้อมพร้อมพร้อม
รอเวทเอาเวทใน5 4 3 2 1เวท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  ใครอีทไปใครอีทไปใครอีทไปใครอีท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 น็อตน็อตน็อตอีทก่อนน็อตอีทก่อนน็อตอีทก่อนน็อตอีทน็อตอีทน็อตอีท regroup heal heal เพื่อน heal เพื่อน heal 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 รอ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  วอล์กวอล์กน็อตไปน็อตเวทไปน็อตเวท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 ตรงเวทตรง เวทตรงเวทตรง
ลงโชกไปแล้วลงโชกไปแล้ว
ลงเดินขึ้นน็อตไป น็อตไปก่อนพี่รอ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 รับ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 เอาเวทนะเอาเวทในห้ารอยังยังยังเยอะเดินมาเซาเวทมาก่อนเซาเวทมาเซาเวทเซาเวทใน5 4 3 2 1ลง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 
น็อตเข้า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 
เดินเดินน็อตไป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 ก่อนเดินน็อตไปเดี๋ยวเดินน็อตตรงน็อตตรงเร็ว น็อตตรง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  น็อตตรงน็อตตรงรับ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 รอรอรอน็อตตรงน็อตตรงน็อตตรงจ่ายรองเท้าจ่ายที่อะไรมาจ่ายมาก่อนน็อตตรงน็อตตรงฮัลโหลน็อตตรงน็อตตรง น็อตตรงน็อตตรงน็อตตรงเดินมาเดินน็อตมา น็อตมาน็อตเวสมาน็อตเวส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 ลุกเสาอีทไว้ลุกเสาอีทไว้รอรอรับเสาอีทเสาอีทเสาอีทใน5 4 3 2 1เสาอีทลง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  ไปไปไปเดินเวสไปเดินน็อตเวสไปเดินน็อตเวสเดินน็อตเวสเดินน็อตเวสน็อตเวสน็อตเวสยาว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  damage ไม่พอเดินน็อตเวสมาก่อน น็อตเวสน็อตเวสน็อตเวสเดินมาเดินมาเดินมา regroup regroup heal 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 เดินน็อตเดินเดินตรงมาก่อนเดินตรงมาก่อน เอาอีกเอาอีก regroup ไม่ได้ regroup ก่อน เดินมาอีกเดินมาอีกเดินมันตรงมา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  ตรงเรื่อยๆตรงเรื่อยๆตรงเรื่อยๆ heal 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 up เพื่อนหน่อย heal up เพื่อนลุกเซาอีเซาเวสไว้เซาเวสใน5 4 3 2 1ลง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  รับรับรับ headbutt headbutt รับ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 
แล้วรับแล้วรับแล้วรับแล้ว
เดินไปเดินน็อตอีไปเดินน็อตอีไปเดินไปอีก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 
เข้าหลังมัน
เดินไปอีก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 เดินน็อตอีไปอีกเร็ว น็อตอีไปน็อตอีไป น็อตไปน็อตไปยาวน็อตไปยาว heal up ข้างหน้าหน่อย heal up ข้างหน้าหน่อยเร็ว heal heal กูหน่อย heal กูหน่อย heal กูหน่อยได้แล้วบอก ได้แล้วบอก
พร้อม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 
รอรอเดินมาเดินมาก่อนเดินมาก่อนลุกเวทไว้ลุกเวทไว้เวทใน5 4 3 2 1ลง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  เดินไป east ไปเดิน east ไปเดิน east ไปหยุดเดิน east ไปเดิน east ไปเดิน east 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 heal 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 heal
ไปยาวๆเลย
เดินเดินเดินอีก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 
ไปยาวๆเลยไปยาว
เดิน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 อย่าหยุดเดินเดินกลับมากลับเดินเดินเดินอีกเดินเดินเดิน heal up เพื่อน
5 วิ 3 วิ
รอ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 
พร้อมพร้อมพร้อม
heal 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 เพื่อน damage ไม่พอว่ะถอยเลยเดินอีมา รอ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 เพื่อนรอเพื่อนเติมก่อน เดินกลับ west มาพี่กลับ west มา
อ่างมันอยู่เนี่ย อ่างอยู่ที่พี่เนี่ย
โอเคโอเค มัน damage มันไม่พออะ
เมื่อกี้เราต้องจ่าย defensive
เอา west มาเอา west มาเอา west เอา west มาพี่เอา west มา
ไป
west ตรง west ตรง west ตรง west ตรงเอา west มาเอา west มาก่อนเอา west เอา west ลุกเอา west ไว้เอา west ในห้า เดินมาก่อนเอา west ใน5 4 3 2 1ลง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  เดินน้อยไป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  เดินน้อยไปพี่
มันมาแล้วมันละหัวมันมานี่แล้วหัวมันมานี่แล้ว
เอ่อ
เดี๋ยว
กลับดีกว่าพี่มัน damage ไม่พอจริง กลับเลยกลับเลย space leave เลย leave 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 ทิ้ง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  space leave เลย damage ไม่พอ
เติมไม่ทัน
leave เลย leave เลย leave เลย